ทุกคนนี่แก่นใต้สงขลาแต่มาอยู่ลำปางเรากำลังแซบอยู่ที่ต้นกล้ารีสอร์ทอร่อยมากา่เดินจากต้นกล้าไปเชื่อไหมแป๊บเดียวถึงกองต้าถึงสารหลักเมืองตรงนั้นจะมีพระพุทธนิรักนิระโรคันตรายทุกคนซึ่งเป็นสี่พระองค์ที่ในหลวงรัชการที่เก้า พระราชทาในใหกับ4จังหวัดนะหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดลำปางก็อยู่แถวสารหลักเมืองแล้วก็ตรงนั้นมีพระบะรมมารูปของรอหด้วยทุกคนรถม้าก็วันนี้จอดเยอะมากก็จะถ่ายในคลิปต่อไปที่สําคัญเราไปหาแกงใต้สงขลาเนี่ยดูแกงเรยวขอโทษที่ต้องกินแบบนี้เลยทุกคน <c oughs> กินในรีสอร์ทเลยทุกคนดูสิบรรยากาศดีมากนะฮะดูสิธรรมชาติมากๆนี่ฮะวกินก็อร่อยมาก ะะมีขนมจีนด้วยนะเจ้าเนี้ยอยู่ตรงใกล้กับตลาดก,กองต้าไปสนีนะฮะถนนไปสนีเดินไปหน่อยเดียวนะฮะบอนอร่อยมากทุกคนนี่ฮะแกงเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนทุกคนปกติแกงเหลืองเนี่ยนะ,ะแกงส้มใต้เนี่ยนะครับก็จะใส่มันขี้หนูใส่สับป,ประรดแล้วแต่ใครชอบหน่อไม้ดองยนะอย่างเงี้ยเนาะอร่อยมาก อสกใจนะฮะยิ่งกินกับสตอแต่ร้านนี้ก็มีหมูผัดกะปิสตอด้วยนะอ,อร่อยมากเราต้องกินเป็นอย่างๆค่ะไม่งั้นมันจะปนกันไลฮะอืม,อ,มอร่อยมากที่นี่จะมีขนมจีนน้ำยาปูด,ด้วยทุกคน อร่อยกินค่ะอืมถึงขมิ้นมากอือหืมอือสุดยอดอืดอ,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 อทุกคนต้องกินเป็นอย่างอย่างฮะเพราะบางคนกินปนมั่วกันไปนหมดเลยถ้ามีสตอหน่อยเนาะทุกคนเนาะสตอรดสดๆเนาะอืออร่อยมอากสุดย อานมาพูดถึงองศารหลักเมืองทุกคน <c oughs> สารหลักเมืองของลำปางสวยมากไม่เคยเห็นสารหลักเมืองสวยแบบนี้แล้วก็มีพระพุทธนิโรนิระโรคันตรายทุกคนมันกับนิราโรก่ะโรคที่เป็นอันตรายประจำสี่ทิศแต่ว่าที่ลำปางเนี่ยจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ก็จะอยู่ที่พัทลุงอะ่ะหนึ่งในสี่จะอยู่ที่พัทลุงแล้วก็ที่ลาดบุรีแล้วก็สระบุรีทุกคน จะมีสี่พระพุทธรูปนะฮะพระพุทธนิรโรคันตรายเนี่ยน,นะครับอือร่อยมากอย่างที่บอกนะฮะในหลวงสร้างให้กรมการรักษาดินแดนสร้างในสมัยก่อนสี่สี่พระพุทธรูปฮะ,ะไปสี่จังหวัดเลยตอนนั้นมีรัทธิะคอมมิวนิสต์ไงฮะจะมาครอบงำมีอจะพูดในประเทศไทยเราก็แบบโอ้โหน่ากลัวนะ พูดไปก็เหมือนตอนนี้นะฮะรัที่คอมมิวนินสต์ก็มีนะฮะอยู่ในร่างของใช้คำว่าประชาธิปไตยฮะมันล้างสมองให้คนแตกแยกกันอัดบอนทุกคนอืมอร่อยมากอืมอร่อยอร่อยสุดยอดยอดมะพร้าวอร่อยมากอืม เดินจากต้นรักไปเนี่ยนะทะลุไปตรงสี่แยกปากขามตรงไปเลยทุกคนแล้วเจอเจอพระหุนโยทินเจอพระหุนโยทินก็เดินไปจนกว่าจะเจอ,เอทันทัศสถานลำปางโรงพยาบาลลำปางใช่ไหมนั่นเขาเรียกว่าเส้นพระหุนโยทินแล้วก็ไปเลี้ยวตรงตรงสามจังหวัดนะฮะตรงนั้นจะเป็นถนนปากขามเลี้ยวขวา ถ้าถนนปากขามนี่จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมล่ะแต่ที่เราออกไปตรงนี้เขาเรียกว่าแยกปากขามนะฮะแต่ถน้นนถนนปากขามจะคุะที่กันนะฮะอย่างงงนะ,ะแยกปากขามนี่ก็คือวัดปากขามตรงนี้จะเป็นวัดม่อนปู่ยักษ์ด้วยซึ่งเดินออกไปตรงนี้ทุกคนนะเดินออกจากรีสอร์ทไปออกได้สองทางนะรีสอร์ทนี้อร่อยมาก เผ็ดแต่อร่อยทุกคนอันนี้คือใต้แท้เขาเรียกว่าไม่ลดความเผ็ดเลยนะทุกคนสงขลาเนี่ยก็จะเผ็ดแบบจัดจ้านอย่างนี้เรามาอยู่น้าตกแจ้ซอนเนี่ยที่อยากไปเห็นไหมเอาดับซะงั้นคือแกงใต้เจ้ามีนะเขาเขียนว่าแกงใต้ร้านแกงใต้แต่ไม่ติดชื่อชัดๆนะว่ากันแกงใต้พี่จงพี่เจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยนะอร่อยมากทุกคน และลูกค้าก็ามาตลอดนะเขาขายมาเป็นสิบสิบปีฉะนั้นเนี่ยรับรองอสุดยอดอร่อยมากทุกคนที่มาดูน้ำตกแจ้ซอนสวยทุกคนแล้วมีบ่อน,น้ำร้อนต้มไข่ได้อยากไปมากอืมอร่อยมากทุกคนอร่อยที่สุดในสามโลกเลยนะเนี่ยดูเราจึงนไปชมวิวไปทุกคนอย่าหน้าไปมาก ทุกคนน่าไปมากดูสิต้องไปตอนเช้าเช้าจะมีหมอกด้วยนะทุกคนตอนเย็นเย็นก็ได้อีกบรรยากาศเนี่ยไปต้มไข่กินกันนะน้ำตกแจซอนไปแคมป์บิ้งกันทุกคนนะี่ฮะข้อมูลเขาเนี่ยที่พักน่ารักเนาะอันนี้เป็นบ่อที่อาบน้ำบ่อน,น้ำร้อนต้นที่พักอุทยานก็หากันเอาเองอือแกงใต้ลดมากทันเวลาใครไปกินแกงใต้เนี่ยติดไม้ติดมือไปฝากใครต้องระวังนะฮะ ซื้อแกงใต้ไปฝากเขาเนี่ยก็อาจจะกินไม่เป็นเพราะเขาจะเผ็ดมากต้องระวังนะจะกินไม่เป็นคํัว่าไม่เป็นก็คือแต่มันอร่อยนะเจ้านี้อร่อยมากอือร่อยที่สุดในสามโลกอ่ะแกงใต้อยู่ติดกับไปรษณีย์ลำปางเลยนะไม่ไก่จากสารหลักเมืองตรงทางเข้ากองต้าเลยทุกคนอ,อร่อยทุกคน อร่อยจริงนฮะสบายขอบคุณมากที่เจอร้านอร่อยๆที่ลำปางอนะทุกคนข้าวที่นี่ก็จะเป็นข้าวกล้องอย่างดีนะะทุกคนดูสิข้าวกล้องสุดยอดฮนะเนี่ยเราเดินไปทางนี้ออกไปไม่ไกลฮะฝากไว้ด้วยฮนะบอกต่อสิ่งดีๆให้กันนะแกงใต้ที่นี่เป็นแกงใต้าจากสงขลาดีที่สุดอร่อยที่สุดทุกคนสมุนไพรล,ล้วนเลยอนะขมิ้นแรงมากหอมมาก うなるほど。Mm.